สวัสดีค่ะ Bookilicious by ดอกเตอร์ On ค่ะ วันนี้เอาหนังสือภาพสำหรับน้องอนุบาลมาฝากนะคะ ชื่อว่า If You Take Away the Otter จะเป็นเรื่องของนากทะเลนะคะ นี่ต้องบอกว่านากทะเล ซึ่งจะต่างกับนากน้ำจืด ออนก็รู้เพราะว่าอ่านเล่มนี้มานี่เอง มันน่ารักมาก อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ความสัมพันธ์ระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ระหว่างถิ่นที่อยู่ แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำนั้น เขาก็จะพูดถึงป่าค่ะ เป็นป่าใต้น้ำ ป่าที่เนี้ยสร้างมาจากสาหร่ายค่ะ แคลป์ แล้วก็จะมีหอยเม่น มีปู มีสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล มีปลานะคะ และที่สำคัญมีคนนี้ค่ะ พระเอกของเราก็คือนากทะเลนะคะ แต่นากทะเลเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาก็จะบอก อุ๊ย นากทะเลกินอะไรบ้าง น่ารักมากนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับนากทะเล อันนี้นากทะเลกับลูก คือจะบอกว่าพอเราอ่านเล่มนี้ค่ะ ออนก็อยากรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ก็ไป Google นะคะ แล้วก็ไปดู YouTube หากับลูกชาย ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ที่เกิดขึ้นในแถบพวก coast ของแบบแถวๆ Seattle ขึ้น Seattle ของอเมริกาขึ้นไปถึงพวก เอ่อ Vancouver ขึ้นไปทางโน้นเนี่ยนะคะ แล้วพบว่าแบบ Sea Otter เนี่ยกับลูกเขามันน่ารักมากค่ะ คือเล่มนี้ซื้อไป มันไม่ใช่แค่อ่าน เราไปดู YouTube เราก็มีช่วงหนึ่งที่ออนกับลูกเนี่ย crazy เรื่อง เรื่องทากทะเล เอ่อ ไม่ใช่ทาก นากทะเลกันมาก พอเขาโดนล่ามากๆเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอ๊ย ทำไมมีเม่นทะเลเต็มไป เต็มไปหมดเลย เออ ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาลองซื้อเล่มนี้ไปอ่านดูนะคะ โอ๊ย แล้วแบบ นี่เมื่อกี้เราบอกว่าแคลมันเป็นป่าใต้ ใต้น้ำใช่ไหม แต่ตอนนี้หอยเม่นน่ะ เออ อันนี้ไม่ใช่ไปจับมาทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ หอยเม่นน่ะ ไปทำอะไรกับต้นแคลเนี่ย ต้นแคลตายกันไปหมดเลย ตอนนี้ไม่มีป่าแล้วเห็นไหมคะ ตอนแรกๆอ่ะ มีป่าอุดมสมบูรณ์มากเลย ใต้ทะเลป่าสาหร่ายค่ะ นี่ไม่มีแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น เขาก็ reintroduce นะคะ ก็คือเอา otter เอาซี เอานากทะเลเนี่ย มาปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ แล้วเกิดอะไรขึ้น ต้องมาลองลุ้นดูเอง เล่มนี้นะคะ น่ารักมากค่ะ เด็กๆอ่านจะได้เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม แล้วก็รู้จักสัตว์ที่มันน่ารักที่สุดในโลกเลยนะคะ If you take away the otter ค่ะ สำหรับเด็กๆอนุบาลนะคะ หรือว่าเด็กประถมต้น